บ้านเรานี่ก็ใช่ว่าจะมีคนได้บวชกันบ่อยๆ แล้วการบวชก็ใช่ว่าจะทำกันได้ง่ายๆ คนบางคนน่ะท่องบทสวดมนต์ได้ทุกบททุกคำ แต่ถ้าร่างกายไม่พร้อม ก็ยังบวชไม่ได้ การบวชของเราไม่ได้ทำเพื่อตัวเราเองเท่านั้นนะ ยังเป็นการทำเพื่อคนอื่น เพื่อบุพการี เพื่อญาติวงศ์พงษา ช่วยดึงให้เขาน่ะเข้ามาใกล้วัด ให้ชีวิตเขาน่ะเข้ามาผูกพันกับธรรมะยิ่งยิ่งขึ้น การบวชเนี่ยเป็นการทำให้เราอยู่บนหัวของทุกคน จะยากจนเข็นใจอะไรมา พอบวชแล้วทุกคนต้องไหว้ จะเป็นพ่อแม่ หรือเจ้าใหญ่นายโตอะไรมา ทุกคนต้องไหว้ แล้วมีอะไรดีล่ะสำหรับการอยู่บนหัวทุกคน มันก็เป็นโอกาสให้เราได้เรียนรู้จริง ปฏิบัติจริง ได้ผลจริง ได้ทำคุณความดี เผยแพร่คนอื่นๆต่อไปจริง ซึ่งก็เป็นการเพียงพอแล้ว ที่จะทำให้เราได้มีโอกาสเรียนรู้ ที่จะดำเนินชีวิตของตัวเองอย่างรัดกุมต่อไปยังไง ซึ่งประโยชน์อันนี้น่ะยังตกไปถึงคนอื่นๆ ที่อยู่รอบตัวเราอีกมากมายนับไม่ถ้วนเลย คนเราเวลามาก็มาตัวเปล่า เวลาไปก็ไปตัวเปล่าเหมือนกัน สิ่งเดียวที่เหลือไว้ข้างหลังได้ ก็คือคุณความดีต่างๆ ที่ได้ทำไว้
Dutiyam pahang bhante suciraparinibbutampi Taṃ bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Ahaṃ bhante tassa bhagavato dhammavinaya pabbajjaṃ upādāya. Dutiyampi ahaṃ bhante pabbajjaṃ yācāmi. Ahaṃ bhante pabbajjaṃ yācāmi. Imāni kāsāyāni vaṭṭhāni
ปริยัติก็ดี ปฏิบัติก็ดี ปฏิเวธก็ดี ทั้งสามประการนี้ รวมเรียกสั้นๆ ว่าพระธรรม เพราะเป็นสภาพที่ทรงผู้ไปในที่ชั่วมีทุคติอบายเป็นต้น หมู่ชนที่ได้สดับธรรมคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว ตั้งใจปฏิบัติตามศีลสมาธิปัญญา ทำให้บรรพชาอุปสมบทต้องตั้งใจถึงเป็นสรณะที่พึ่งที่เคารพนับถือเสียก่อน เหตุฉะนั้น ตัวเธอทั้งสอง ข้าพเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้าเป็นสรณะที่พึ่งที่เคารพนับถือของข้าพเจ้า เป็นสรณะที่พึ่งที่เคารพนับถือดังนี้แล้ว จึงควรได้บรรพชาอุปสมบทต่อไป อันหนึ่งพึงรู้จักหน้าที่ของการบรรพชาอุปสมบทว่ามีประโยชน์อย่างไรก่อน การบรรพชาอุปสมบทในเบื้องต้นนั้นก็จะได้จะถึงด้วยการบรรพชาอุปสมบทอันนี้ ต่อไปนี้จงตั้งใจเรียน
Tacco.
นี้เรียกว่าอนุโลมว่าไปตามลำดับ แล้วถอยกลับเข้ามาเป็นปฏิโลมว่า ตะโจ
Tacco.
ดันตา ที่จะห้ามกันราคะความกำหนัดยินดีที่ยังไม่เกิดมิให้เกิดขึ้น เป็นอุบายที่จะปราบปรามกิเลสเช่นนั้นที่เกิดขึ้นแล้วให้สงบและลดน้อยถอยเบาบางลงไปจากสันดาน เช่นรู้ว่าผมขนเล็บฟันหนังกับทั้งร่างกายชีวิตจิตใจอันนี้ ก็เป็นสักแต่ว่าธาตุอันหนึ่งๆ มาประชุมรวมกันเข้า ไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขา ล้วนเป็นอนิจจัง เป็นของไม่เที่ยงไม่จีรัง เหล่านี้ออกไปนุ่งห่มให้เป็นปริมณฑล เอาสบงคลี่อ้อมตัวจับชายทั้งสองให้เสมอกัน พับม้วนซ้ายเข้ามาหาตน ข้างบนนุ่งเหน็บ
Dutiyampi ahaṃ bhante saraṇasīlaṃ yācāmi.
Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Pāṇātipātā veramaṇī. Abrahmacariyā veramaṇī. Musāvādā veramaṇī. Imāni dasa sikkhāpadāni samādiyāmi.
Pāsādikena sampādehi.
Sādhu bhante.
Tatiyampi ahaṃ bhante nissayaṃ yācāmi. Hohi. Upajjhāyo me bhante hohi. Upajjhāyo me bhante hohi. Bhante Ajjatagge dāni thero mayaṃ bhāro ahampi therassa bhāro.
และในกรรมวาจาที่จะสวดประกาศนั้น จะต้องออกชื่อผู้อุปสมบทด้วย ออกชื่ออุปัชฌายะด้วย เพราะฉะนั้นเมื่อท่านถามว่า Kiṃ nāmosi ว่า Ahaṃ bhante Thānākaro nāma ข้าพเจ้าชื่อธานากระ เมื่อท่านถามอะไร ก็พึงหมายเอาตัวเราแล้วตอบว่า Upajjhāyo me bhante āyasmā Rocanadhammo nāma.
Upāsako.
Āma bhante.
Gaccha amumhi okāseti.
Āma bhante.
Ayaṃ saṅghāti.
Āma bhante.
Upāsako.
Āma bhante.
Gaccha amumhi okāseti bhāhi. Āyasmato Rocanadhammassa upasampadāpekkhā. Yadi saṅghassa pattakallaṃ, ahaṃ ābhākarañca thānākarañca.
Natthi bhante.
Kilāso.
Natthi bhante.
So so.
Natthi bhante.
Santaṃ natthīti vattabbaṃ, mā kho midhāsi, mā kho maṃ kho ahosi. Daṇḍo.
Natthi bhante.
Kilāso.
Natthi bhante.
So so.
Natthi bhante.
Bhuñjisosi.
Āma bhante.
Anaṇṇosi.
Āma bhante.
Na sirajjhagato.
Āma bhante.
Anuññātosi mātāpitūhi.
Āma bhante.
Paripuṇṇavīsativassosi.
Āma bhante.
Paripuṇṇante pattacīvaraṃ.
Āma bhante. Tatiyampi bhante saṅghaṃ upasampadaṃ yācāma.
Ca Thānākaro nāma sāmaṇero mama upasampadāpekkhā upasampadaṃ ākaṅkhamānā saṅghaṃ yācanti. Ahaṃ sabbamimaṃ saṅghaṃ ajjhesāmi. Sādhu bhante, sabbo yaṃ saṅgho imañca ābhākaraṃ nāma sāmaṇeraṃ, imañca thānākaraṃ nāma sāmaṇeraṃ.
Āyasmato Rocanadhammassa upasampadāpekkhā. Yadi saṅghassa pattakallaṃ.
Natthi bhante.
Kilāso.
Natthi bhante.
Pamāro.
Natthi bhante.
Manusso si.
Āma bhante.
Abaddhā. Koṭṭhaṃ.
Natthi bhante.
Gaṇḍo.
Natthi bhante.
Kilā si.
Āma bhante.
Puriso si.
Āma bhante.
Bhuñjisso si.
Āma bhante.
Anuññāto si mātāpitūhi.
Āma bhante.
Paripuṇṇavīsativasso si.
Āma bhante.
Kinnāmo si.
Ahaṃ bhante ṭhānākaro nāma.
Tu me bhante saṅgho ayañca ābhākaro, ayañca ṭhānākaro, karo ca ṭhānākaro ca, saṅghaṃ upasampadaṃ yācanti. Āyasmatā rocanadhammena upajjhāyena saṅgho ābhākarañca ṭhānākarañca upasamātu me. Evametaṃ dhārayāmi.
Sādhu. Anuññāsiko bhagavā upasampaditvā cattāro nissaye cattāri ca akaraṇīyāni ācikkhituṃ. Taṃ nimantaṇaṃ salākappattaṃ pakkikaṃ uposatthikaṃ pāṭipattikaṃ. Navaniitaṃ telaṃ madhupānitaṃ upasampannena bhikkhunā methuno dhammo na paṭisevitabbo antamaso tiracchānagatāyapi. Dhammaṃ paṭisevitvā asamaṇo hoti asakayaputtiyo. Taṃ vo yāvajīvaṃ taṃ theyyasaṅkhātaṃ ādiyati asamaṇo hoti asakayaputtiyo. Asakayaputtiyo. Taṃ vo yāvajīvaṃ akaraṇīyaṃ upasampannena bhikkhunā taṃ upādāya. Yo bhikkhu sañcicca manussaviggahaṃ jīvitā puttiyo. Seyyathāpi nāma puthusīlā dvittha tiṇṇā appaṭisaṃsa nibbānassa sacchikiriyāya. Tattha sīlaparibhāvito samādhimahāphalo hoti mahānisaṃso. Samiddhaṃ vo imasmiṃ tathāgatapavedite dhammavinaya sakkaccaṃ adhisīlasikkhaṃ sikkhitabba adhicittasikkhaṃ sikkhitabba adhipaññāsikkhaṃ sikkhitabba. Tattha appamādena sampādetabbāṃ.
Sādhu bhante.
Āma bhante.
Āma bhante.
Sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane.
พี่น้องเป็นทั้งหลาย พี่น้อง
ใส่ผ้าใหม่เหรอ
สุดยอดเลยท่าน
Professional.
อือฮึ